ครับบรรยากาศบริเวณวัดของปู่เนาะครับ FC ครับผมยังเป็นป่าช้า อย่างว่ายังร่มรื่นครับ FC ครับผมนะครับเนาะเป็นป่า ป่าช้าป่ายังอยู่ครับ FC ครับผม อันนี้ก็กุฏิของปู่ด้วยครับเด้อ FC ครับ กุฏิปู่จ่อยครับ FC ครับ โอ้ครับ แสดงว่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภเด้ครับนี่ FC ครับผมเห็นบ่จอมปลวกน้อยๆขึ้นครับวันนี้แล้วมองปูได้ครับงวดที่แล้วก็ได้นะครับเนาะ นี่ป้ามองปูคนมาได้อยู่นี่พอครับ FC ครับผมเอาเห็นเลขหาครับพี่ครับผม เห็นคือกันบ่ครับ FC ครับนี่จอมปลวกที่ปู่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภงวดที่ผ่านมาเด้อครับ FC ครับ ครับผม
เนี่ย
โอ้งูใหญ่กับมานี่บ่ปู่
นางคำบอกว่า สามารถเขาสลาโอ้ยอาจารย์นางสั้นเขาอยู่คนว่าเห็นงูใหญ่ก็มาตัว
ครับ
หันทางมาเห็นจริงๆไงงูอีหลีเด้
โอ้ครับผม
งูนี่ก็ไปหยอกอยู่มั้ยซุปนี่ไปจอกอยู่หั่นหยอกอยู่หั่นน่ะไปหยอกอยู่หั่นหยอกเพิ่นก็เขาไปหันปั๊บเลย
เออ ครับ
อีเนี่ยไปหยอก
เขาใต้อันกุศลานบ่ปู่
เพิ่นอยู่นี่
ครับผม
ตัวนี้แหละเพิ่นมาหยอกกับเพิ่นนี่อีนี่
เออ โอ้เพิ่นมาเฮ็ดพิธีอยู่หม้องนี้บ่ปู่
ว่าเพิ่นสวดเพิ่นบ่อยมานี่บ่จุดธูปบ่หยัง
เพิ่นสวดอยู่ศาลานบ่
เดี๋ยวซะละ บ่ให้มานี่
ครับ
แต่ว่าจุดเพิ่นก็ว่าจุดธูปจุดกับจุดคุณอายุกันนะ
ครับ
ว่าจุดนี้จุดกันทุกเที่ยงอันแบบว่าอันยังอ่ะธูปน้อยๆเพิ่นว่าจุดอยู่มือรุ่นว่าอุ้ยอุ้ยเอาพี่น้อง
เออ ครับ อืม อืม
อยากนั่นเอา
เออ
มันเนี่ยพอไหวสีมันนะมันอยาก
โอ้
นี่แบบมันถือกินนี่เขากินนี่ด้วย
เต้ อืม
ให้อีนี่ก่อนนวลไก่หมดอีนี่มันสุดอีนี่เดี๋ยวของน้อง
อืมเดี๋ยวอันนี้
เอาไว้
เอา
ยำควบเลยไป
เออ
อีนี่เรียกให้รถมันจะไม่ได้กินนี่นี่อีนั่นไว้
อืม อืม
หนีแล้ววันกินแล้วหนีนักควร
เอา
หนีไปไป ไปเลยมันไปมันสิกินแล้ว
เออ ครับผม โอ้ อันนี้เป็นกุฏิ อ๋อขึ้นอยู่จน นั่นเนาะปู่เนาะโอ
ซึ่งส่วนมาก
้ ครับ
แต่กี้บ่มีเด้
ครับผม
บ่มีมาก
อืม
ไม่ว่าขึ้นมากน้อยๆก็ล่มปั๊บล่มปั๊บไปเลย
อ๋อ
เนี่ยต้องเข้าไปรับดิน
บัดนี้เพิ่นขึ้น ครับเพิ่นขึ้นได้สูงบัดนี้
ถูกเนาะ
ครับผม
งามดิ
อืม
มาท้ายหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งหน้าท้ายเป็นอย่างหนึ่งไหม
ครับ
ท้ายที่แรกเป็นอย่างนี้ก็ยี่เป็นจอมมันอยู่
อืม ครับ
จอมมันนั่นจะท้ายบ้างไหม ว่าได้มันเหมือน
หาเก้าเก่าหัวลงเป็นหาหกพร้อมแล้วหกหาแล้วปู หมายว่าวังหันเนี่ยหมายว่า
ลง
FC
ลงเลยบ่ลงเห็นบ่
จักแล้วหรอครับผมลงแตหาเก้าแล้วปู FC ซื้อกะสิหัวขึ้นหัวลงคือเก่าหั่นนะ สิได้อยู่ดอกผู้เพิ่นติดตามปู
เอาเลขเอามาเลขไว้นำได้บ่
ครับผม
เลขกระติกไว้นำ
อืม
สบาย
เป็นได้ปูว่านี่ฝันยังไงปู
เพราะว่าผู้เราขี้สร้างหาปลามา เราขี้สร้างหาปลา ขี้มาสร้าง้
โอ
แม่ยาเฮาละมาทางนี้เลย
โอ้ขี้สร้างหาปลามา
บ้านครับว่าอะไรเพิ่นเรียกใช้สามล้อ
อืม
สามล้อคนนั้นอายุ17 ปี
อืม
นั่งสามล้อมามีป่ามีตามีป่ามีเกตมีแปดเนี่ย
ครับ
ป่ามีเกตมีแปดเนี่ย
อืม
มาเข้ามาเนี่ยเข้ามาสารามาอาจารย์
อืม
ผู้หนึ่งบอกว่ารับ อันที่ผู้หนึ่งบอกว่ารับ ผู้หนึ่งอยากได้ศีลห้า
อืม
ผู้หนึ่งอยากได้ศีลแปดโอ้สองคนหนึ่งอยากได้ศีลแปด
โอ้
ศีลแปดเราเข้าศีลหลวงปู่เขารับศีลแปดตัวศีลห้าเอาศีลห้าก็ได้ตัวรับอะไรแค่เก้าละศีลห้าน่ะ
ครับ
เอาไปว่าหน้าเอาบ่เอาศีลแปดละอันนั้น
อืม
ผู้นั้นผู้อายุ17 ปีซับสำรอมา
ครับ
เอาเส้นป่ามา
อืม
ป่ามาซะเฮาก็รับศีลแปดเด้อ
อืม
มาสร้าง เฮารับศีลแปดสองคนเพิ่นรับศีลห้าซะ
อืม
บางอายุ17เลยสำรอมา
อืม
เฮ้ย รับศีลแปดเนาะ รับศีลห้าก็ได้ดอกอายุ17 ปีเสียที่สำรอมา
อืม เออ เออ
ยาบ่ไหวยังดอกยาเทิงรถยาเทิงถุน
โอ้
ยาปูกับยา
ยาบ่มา
ยามายาขี่เทิงหลังสร้าง
โอ้
นี่ลูกนี่นี่ไป
อืม อืม
ตีเด้อวนยังเนี่ยไป
เออ
ยาขี่หลังสร้าง
ครับ
ที่หัวสร้างนะ
ครับผม
ที่หัวสร้าง
อืม
สร้าง มากราบลงอ๋อแต่งขันหา
อืม
ผมเสียว ขันหาเนี่ยผมสิอันนั้นว่าเสียวศีลห้าดอกมานะ
เออ
ช่วงนี้เสียวศีลแปดเนี่ย
อืม
เพราะว่าเหมือนพระเนี่ยศีลปกติรับศีลแปดสองคนเนี่ยนะ ที่รับศีลแปดนี่สินะ
อืม
รับศีลแปดเพราะนั้นเพิ่นรับศีลแปดเจ็ดตัณหา อันนั้นรับศีลหาไอ้
อืม
นางรถสามล้อขับรถสามล้อมา
ครับ อืม
อายุ17 ปี
เออ
ตรงนั้นตรงงามงามงามเลยงามเดินมางามงาม
อืมครับผม
ใช่ป่ะอ๋อ เอ๊ะเป็นยังไงเนาะวะ ฝันเกี่ยวคือเห็นรถก็มารถจังไหนล่ะรถคือรถพอไหวนี่แหละวะมา
อืม
เลียนมาเลียนมาเลียนมาฮอดนี่ฮอดนี่เลยแล้วจอด
ครับ
ว่าปูว่าอยู่นะ
อืม
ถ้าอยู่มากนี่ก็แม่นสิบ่อยู่นี่ละ
ครับ <laughs> เออ
ว่าจะไปเมือน ไม่ไปอันนี้ยังน้องบัวโอนไปอันซื้อสอมิจิ
ครับอืม
กับสมุดไม่ เพิ่นไปซื้อมันยันบ่ถือกันนี่ว่า
เออ
เจิมรถนะ
ครับ อืม
มักตัวนี้มัก
ผู้ตีเป็นตัวไหนก่อน
788
เจ็ด
ป่าเนี่ยป่าเจ็ดป่าหาเจ็ดเจ็ดเจ็ดหัก
อืม
ป่าเจ็ดหามันสิมาหากันมาหามันสิมา878นั่นน่ะละเอาทีละ
ครับผม
บานี่
อืม
ยาที่เขาสร้างเขาเก่าหาเก่าละ
โอ้ ที่สร้างมานี่ย่านี่
ยา
อืม
หัวหาหัวหกละ
ครับผม
บอกคนเราว่าลงหลายตัวละ
อืม
เลขรางที่สามล้อละ
ขี่สำรอ
17 อายุ17
โอ้
ปี
เล็กน้อยขี่สำรอน
ปั้นสำรองมากนะ
ครับผม โอ้สำรอปั้นสิปู
สำหรับปั้นแบบเก่าโบราณเฮานะ
อืม อืม
17 ปี เอา8ลงนะ84นะ48
อืม
ว่ามันฝันเกี่ยวอยู่ เอานี่แหละ
ครับ
แต่ว่าอยู่หัวปูแต้มตัวนี้เนาะ
เอ๊ะ
เจ็ดหามาหัวปูนี่เห็น นั่นก็ที่เห็นหัวปูหาเจ็ด
โอ้ ของหัวปูนี่หาเจ็ด
ตัวร่องสมุน เอาละแค่นั้นเอาแค่นั้น
อืม
ว่าได้ย้ำอีกเด้อมัน
ครับ
เอาไม้เลยโค้งของจานใช่
โค้งสุดท้ายเลยบ่ปู
แม่นเอาละสงสัยละ
อืมครับผม
เอา
เสียเดียวเลย
แม่น ตรงๆ3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเก่าละ
อืม โอ้
มันเรียกตัวเก่าดิอยู่นี่
ครับผมเลขตัวเก้าได้ปูเก้าหาเก้าเก้าหานี่
มันออก กัน
มันออกหาเก้า
หาเอา
อืม
เอา
อืม
สามล้อ จังซี่เลยถึงว่าคนมาที่สร้างน้ำหนาเด้
เออ
เอาน้ำหนายายทึ่ง
ครับ
สามล้อไปน้ำปนจังซี่นะ
นี่ครับผม
ไปน้ำปนจังซี่ เพราะว่าสามล้อมันเป็นผู้น้อยเพราะเป็นผู้ใหญ่ต้องน้ำหนาจังซี่นะ
อืม ครับ อืม วงกลมตัวไหนปู
โน่น
17
อันนี้ก็ลอง
อืม
สาม
สามตัวนี่787โอ้788ครับ FC ครับผม
สาม 2 ล้านเปอร์เซ็นต์
2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
นะ เอาเขียนใหม่โทษใส่น้ำนะ
เอาบ่ได้ปู เดี๋ยวผมสิอันนั่นดอกบ่อยากดอกครับผม เดี๋ยวผมสิ บอกกับเจ้าดอกปู
เนี่ยออกมาแล้ว
ครับผม ครับ FC ครับ ปู่จ่อย
ฟันธงเลย
บ่ต้องรอโค้งสุดท้ายบ่ปู
บ่
ฟันธงไปเลย
เนี่ย ข้างบนนั่นเลยรางเม็ดเดียวไปเลยนะ
ครับผม สามตัวเม็ดเดียว
อย่างละเม็ดเลย
เอา FC ครับผม
จับเอาก็วางกันละ7 7 1ตั้งแต่17 71นะจังซี่นะ
ครับผมมี17กับมี71นะครับเด้อ FC ครับ4857อันนี้เป็นปูเน้นล่าง ครับส่วนบนนะครับเนาะ
กลับเอา
788กลับเอาครับพี่ครับหมุนหันมัก78ก็เอา78ได้ครับเด้อ มัก88กับ88แต่ว่าตัวล่างของปูคือ57กับ48กับ17ครับพี่ครับผม
ตัวนั้นตัวร่องนะก็5
ครับผมนะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม โศกหวานร่ำรวยนะครับเด้อ FC ครับผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ครับ งวดที่แล้วปูกับเขาตรงๆครับ FC ครับหาหกผู้ใดเอาหัวขึ้นหัวลงก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง เป็นสองเด้งไปเลยครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เอา ให้ FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง
ใช่
เป็นแนวทางคือสื่อครับ FC ครับผมทำขึ้นเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ FC ครับมักกะจัดขัดกับพานครับ มักชอบก็กดไลค์กดแชร์กับทีมงานพอสวยพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ FC ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ